Action Lite กล้องออนไลน์มี GPS ในตัวของ BestTech ผู้ช่วยยกระดับความปลอดภัยสำหรับธุรกิจขนส่งโลจิสติกของคุณ บันทึกเหตุการณ์ได้ทั้งด้านหน้าและในห้องโดยสาร ครบจบภายในเครื่องเดียว สามารถติดตั้งได้กับรถทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ส่วนบุคคล รถขนส่ง รถบรรทุก 6 ล้อ 10 ล้อ ก็สามารถติดตั้งได้หมด กล้องออนไลน์ Action Lite เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับความปลอดภัย ให้ธุรกิจขนส่งโลจิสติกของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาพร้อม GPS ในตัว ติดตามตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ มีกล้องส่องด้านหน้าถนน เลนส์กว้าง เก็บทุกมุมด้านหน้า และมีกล้องส่องห้องโดยสารเลนส์กว้าง 170 องศา ช่วยบันทึกเหตุการณ์และการเคลื่อนไหวต่างๆได้ เก็บภาพได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ความคมชัดสูงถึงระดับ Full HD มาพร้อมอินฟราเรดทำให้เห็นเหตุการณ์ได้แม้ในตอนกลางคืนที่ไม่มีแสงไฟ และมีโหมด Delay Off บันทึกวิดีโอได้แม้จอดดับเครื่อง เก็บภาพครบทุกจุดทุกเหตุการณ์ สามารถดูภาพออนไลน์ผ่านมือถือและระบบ ใช้ง่ายสะดวกเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา เก็บคลิปเหตุการณ์สำคัญบนคลาวด์ได้ รองรับการใส่ SD card ได้ 2 ช่อง เก็บบันทึกภาพวิดีโอความจุสูงสุดได้ถึง 512 กิกะไบต์ กล้องออนไลน์ Action Lite จะช่วยตรวจจับและรายงานพฤติกรรมเสี่ยงของคนขับ พร้อมแจ้งเตือนคนขับด้วยเสียง เช่น การเร่งความเร็ว การเบรกกระทันหัน การหักเลี้ยวกระทันหัน การตรวจจับอุบัติเหตุ พร้อมระบบ Two-way Communication สามารถคุยกับคนขับผ่านตัวกล้องได้ และมีปุ่ม SOS ขอความช่วยเหลือจากส่วนกลางได้ทันที หากท่านใดสนใจกล้องออนไลน์มี GPS ในตัวของ BestTech รุ่น Action Lite สามารถติดต่อมาที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ BestTech ยินดีให้บริการ